สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะตอนนี้แม่เพนก็อยู่ที่บ้านงานเนาะมาห่อข้าวต้มเนาะค่ะ มาเบิ่งซอยงานเพิ่นเยาะๆแยะๆเนาะแต่ว่ามื้อนี้คนบ่หลายแล้วเนาะ ก็ซอยเฮ็ดคือเก่าเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อขอมพาเขาเนาะเพิ่นเอิ้นว่ามื้อขอมพาเขาบ่ เนาะมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดแนวกินเนาะ เฮ็ดน้อยๆเพราะว่าคนบ่หลายเนาะแต่มื้ออื่นพุ่นแหละเนาะคนจะหลายเนาะ FC นี่แม่ครัวเนาะค่ะ เพิ่นกำลังห่อข้าวต้มอยู่เนาะผู้เฒ่าเพิ่นจะไปห่อซอยแล้วเพิ่นว่าบ่ต้องมาห่อดอก ให้ซุมผู้เฒ่าเฮ็ดก็ได้เนาะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็เลยมาอยู่นำครัว ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นได้แล้วค่ะได้แนวทางฮานอยของ ย่าขวัญมาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะได้แนวทางย่าขวัญของมาย่าขวัญมาแล้ว เดี๋ยวเพ่นจะไปเขียนให้เนาะค่ะ เขียนใส่กระดาษใหญ่เนาะ แล้วก็ของเซียนศรีสะเกษก็ได้มาแล้วเนาะของอาจารย์ไสวก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเพ่นจะเขียนให้เดี๋ยวเพ่นจะพาไปบ้านแล้วก็ไปเขียนตัวเลขให้เนาะก็ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะค่ะแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพนด้วยเด้อค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่เพนในการหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอน FC เนาะค่ะ ค่ะ FC อย่าลืมเบิ่งเด้อค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเจ๊น้อยกทมเนาะที่โทรมาบอกแม่หรือเจ๊แดงเนาะมาเบิ่งนำกันว่ามื้อแลงนี่จะเข้าบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นว่า ถูกมางวดละแสน ถ้าซื้อหลายเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เล่นหลายเพิ่นก็เล่นงวดละพัน 2,000 3,000ก็เพิ่นซื้อละตัวละ100เนาะ100คูณ100จังซี่เนาะเพิ่นก็ได้อยู่ทุกงวดเนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่ได้หลายๆได้งวดที่มันออก70แล้วมาออก07อีกนั่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายเนาะออกแล้วออกอีกเนาะค่ะ ค่ะ FC ก็ของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้เขาทั้งตัวรูดเนาะแล้วก็เขาทั้งตัวเน้นเนาะค่ะ FC ค่ะผู้ใด มีน้ำใจจะ ให้ค่ากาแฟเนาะเซียนศรีสะเกษหรือว่าอาจารย์ไสวกะทักไลน์มาหาเพ่นเด้อเนาะเพ่นจะบอกเอาเลขบัญชีขึ้นหน้าจอให้เนาะเพราะว่ามันผิดกฎของ YouTube เนาะค่ะ ค่ะผู้ใดมีน้ำใจจะแบ่งปันให้เซียนใดๆก็ทักไลน์มาค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะอันนี้ก็บ่ได้เรียกร้องเอาเนาะแค่บอกซื่อๆเนาะ ค่ะค่ะผู้ใดมีน้ำใจนะแค่นี้เองเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะพา FC ย่างแม่เฮียน ไปเขียนไปเบิ่งแนวทางแล้วก็จะไปเขียนแนวทางให้ FC ทั้งช่องเนาะ เพราะว่ามื้อตอนนี้ก็บ่ายจะเที่ยงแล้วเนาะ เที่ยงแล้ว เพิ่นก็ได้แต่แนวทางของพี่ประหัสลงไปให้แล้วเนาะ ก็มาต่อของเจ๊น้อย กทม. เนาะ เจ๊น้อย กทม. ก็ลงให้ไปแล้วเนาะ ก็มาต่อของย่าขวัญของเซียนศรีสะเกษ แล้วก็อาจารย์ไสวเนาะ ถ้าว่าของปู่ 40 มาเร็วมื้อนี้เพิ่นก็จะลงให้เนาะค่ะ ถ้ามาช้าเพิ่นก็จะลงทางกลุ่มให้คือเก่าเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองครีมแคลเซียมเนาะค่ะ ยาตาก็สั่งจองมาได้ตามโปรเนาะ เพราะว่าช่วงนี้แม่จัดโปรอยู่เนาะ ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์เนาะ ก็สั่งจองมาได้เด้อเนาะ ครีมหนึ่งชุด 1,300 บาท แถมลอตเตอรี่หนึ่งใบเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วมี FC ถูกนำแม่หลายคนอยู่เนาะ ทั้งเลขหน้าสามตัว ทั้งเลขท้ายสามตัว แล้วก็เลขท้ายสองตัวนำเนาะ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวเพ็ญพา FC เมือเฮือนแล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะ ว่าจะได้ตัวใดแน่เนาะค่ะ นี่เนาะ FC เพ็ญก็ได้มาเฮือนแล้วเนาะ มาเขียนตัวเลขให้ FC ทั้งช่องแล้วค่ะ ก็มาเบิ่งนำกันค่ะว่ามื้อนี้ของอาจารย์ใดจะมีตัวใดแน่เนาะ ของย่าขวัญเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะค่ะ เข้าที่ 75 หรือว่า 57 เนาะ ตัวกลับเนาะ ออกตัวกลับ แต่ว่าออกตัวเน้นของเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าออกอยู่ในตัวเน้นอยู่เนาะค่ะ ออกน้อยปกติเนาะค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันเลยจ้าว่าอาจารย์ไสว เบิ่งของอาจารย์ไสวกันก่อนเนาะ กะเพ็ญกะขอขอบพระคุณอาจารย์ไสว เซียนศรีสะเกษ แล้วก็ย่าขวัญหลายๆ เด้อค่ะเนาะ ที่เอาแนวทางฮานอยดีๆ เด็ดๆ แล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องมื้อนี้เนาะค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ จ้าเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันเลยจ้าว่า ของอาจารย์ไสวมื้อนี้ให้มาตัววิ่งตัวรูดกับตัวประกบแค่นั้นเนาะค่ะ ส่วนเลขฝันหรือเลขนิมิตเอาไว้ก่อนเนาะ ช่วงนี้ฝันบ่แม่นเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ฝันบ่แม่น เอานี่ค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะ วันนี้อาจารย์ไสวบอกว่าให้ระวังกันแน่เนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ยังเข้าอยู่ แต่มื้อนี้มาเบิ่งนำกันเลยค่ะ เพิ่นว่าเข้ามาหลายงวดติดๆ กันก็อย่าไปเชื่อใจมันหลายเนาะ มันบ่แม่นเสาเฮียนเนาะค่ะ ตัวเลขค่ะ FC อาจารย์ไสวจะเตือนอยู่ตลอดเนาะ แต่ว่าก็เข้าอยู่เนาะของเพิ่นเนาะ ก็อย่าเล่นหลายเพิ่นว่าเนาะ เอามาเบิ่งค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะค่ะ จับคู่บ่มีเนาะ ตัวประกบให้มาก็มีค่ะ ตัวประกบมี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 0 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ วิ่งรูด 9 กับ 8 ตัวประกบมี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 0 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยวิ่งรูดแม่นๆ ของอาจารย์ไสวเนาะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดทางใดก็เอามาใส่ได้เด้อค่ะเนาะ ของอาจารย์ไสวได้ไปแล้วค่ะ มาต่อของย่าขวัญกันเลยจ้า ของย่าขวัญวันนี้เนาะ ฮานอยจับคู่ให้มา 73 70 78 เนาะ 83 80 30 แล้วก็ 41 46 49 91 96 เนาะ เน้นที่ 83 70 80 30 แล้วก็ 41 เนาะค่ะ เพิ่นวงกลมให้เนาะค่ะ ก็คือตัวเน้นของย่าขวัญเนาะ ย่าขวัญเน้นให้สี่คู่ห้าคู่เนาะค่ะ ตัวรองก็จะเป็นตัวที่บ่ได้วงกลมให้เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้ให้มา 73 70 78 83 80 30 เนาะ 41 46 49 91 แล้วก็ 96 เนาะ เน้นที่ 70 83 80 30 41 เด้อจ้า นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า แนวทางฮานอยของย่าขวัญได้ไปแล้วเนาะ มาต่อของเซียนศรีสะเกษกันเลยจ้า เซียนศรีสะเกษจะได้ตัวใดเนาะมื้อนี้เนาะ เข้ามาสองมื้อติดกันแล้วเนาะ มื้อนี้ได้มาค่ะ ฮานอยของเซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะ ให้มาวิ่งรูด 5 กับ 6 บนล่างเนาะค่ะ บนล่าง จับคู่สามตัวให้ก็มี 261 262 เนาะ แล้วก็ 61 62 64 65 เนาะ 51 52 54 56 ค่ะ FC นี่ค่ะ เน้นที่ 61 62 แล้วก็ 51 52 เนาะค่ะ เพิ่นเน้นให้สี่คู่เนาะค่ะ เมื่อก่อนเพิ่นก็ให้ถูกสามตัวโต๊ดเนาะ กับออกทั้งบนทั้งล่าง แตกทั้งสองน้อยเนาะ บนล่างเลยเนาะค่ะ FC เอามื้อนี้เอาไปเรื่อยๆ กันอีกเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษเนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะค่ะ เข้าทั้งตัวรูดแล้วก็เข้าทั้งตัวเน้นเนาะค่ะ มื้อนี้ตามต่อค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนศรีสะเกษเนาะ วิ่งรูด 5 กับ 6 จับคู่สามตัวให้ก็มี 261 262 สองตัวก็มี 61 62 64 65 เนาะ 51 52 54 56 เนาะ เน้นที่ 61 62 แล้วก็ 51 แล้วก็ 52 เด้อจ้าเนาะ ได้แนวทางฮานอยไปแล้วค่ะ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษกันต่อเลยจ้า เอฟซี นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษให้มาเนาะค่ะ บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 คือกันเนาะค่ะ 5 กับ 6 ก็จับคู่ให้ 651 551 เนาะค่ะ จับคู่ที่ 51 52 56 57 เนาะ 61 62 65 64 เด้อจ้า เน้นที่ 51 56 61 แล้วก็ 65 เนาะค่ะ เอฟซี เพิ่นเน้นให้มาสี่คู่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ของเซียนศรีสะเกษ วิ่งรูด 5 กับ 6 เนาะ เพราะว่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเข้าดีอยู่เด้อค่ะ เอฟซี แต่ว่าก็ตัวจับคู่ก็มีพลาดแน่เนาะ มีเข้าแน่ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ เอฟซี เพราะว่าตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ค่ะ จับคู่ให้ 651 551 แล้วก็ 51 52 56 57 61 62 65 64 เนาะค่ะ เน้นที่ 51 61 56 65 เด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้า นี่ค่ะ แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า นี่ ได้ไปแล้วเนาะ ก็มาแคปเอาหน้าจอเอาของย่าขวัญแล้วก็ของอาจารย์ไสวกันเลยจ้า นี่ค่ะ เอาตัววิ่งตัวรูดแม่นๆ ไปจับใส่เอาเด้อจ้าเนาะ ของอาจารย์ไสว วิ่งรูดไม่เคยพลาดเนาะค่ะ ตัวประกบก็เลือกเอาเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า ตามนี้เนาะค่ะ สุดท้ายเพ็ญก็ขอให้อวยพรทั้งช่อง ขออวยพรให้เอฟซีทั้งช่องเนาะค่ะ เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะ ทุกๆ วันเด้อจ้าเนาะ บ่มีหยังหลายแล้ว เพ็ญกะขอขอบพระคุณเอฟซีทางช่อง แล้วก็เซียนทุกๆ เซียนเด้อค่ะเนาะ ที่มีน้ำใจให้กำลังใจเพ็ญ แล้วก็ให้แนวทางเพ็ญมาเนาะค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย อย่าลืมเข้าไปสั่งตำไทยตำลาวนะคะ ที่บ้านถุงเงินนะคะ กะเพ็ญก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปปู่ 40 เนาะค่ะ ปู่ 40 ปู่ 45 เนาะค่ะ เอฟซี เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ ต่อไปคลิปของปู่ 40 ปู่ 45 เนาะ เดี๋ยวเพ็ญจะตามกับพี่พหัสให้เนาะ บ่ได้หลายมื้อแล้ว ได้มากะค่ำเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงทางช่องให้ ก็เอาไปลงทางกลุ่มให้คือเก่าเนาะค่ะ เอาตามนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า